สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปที่เราตั้งใจจะถ่ายทอดข้อคิดดีๆ จากสองบุคคลที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดในโลกการเงินและการลงทุน นั่นก็คือ Warren Buffett และ Charlie Munger ค่ะ ทั้งสองท่านไม่ได้เป็นเพียงแค่นักลงทุนระดับโลก แต่ยังเป็นนักคิด นักสังเกต และนักใช้ชีวิตที่มีมุมมองที่เฉียบคม ซึ่งคำพูดของพวกเขาหลายครั้งก็กลายมาเป็นหลักเตือนใจ ที่ช่วยให้เราหยุดคิดก่อนจะก้าวพลาดค่ะ วันนี้เราเลยอยากชวนทุกคนมาฟัง สิบ ข้อเตือนใจ ที่ไม่ได้ใช้แค่กับการลงทุน แต่ใช้ได้กับชีวิตจริง ๆ ค่ะ หนึ่ง. ความผิดพลาดเกิดขึ้นได้ แต่บางครั้งกลับไม่ได้ บางครั้งเราก็เผลอทำผิดพลาดในชีวิต หรือในเรื่องการเงิน ซึ่งเป็นเรื่องธรรมดานะคะ แต่ Buffett เตือนว่า อย่าทำพลาดแบบที่พาเราหลงทาง หรือเสียโอกาสครั้งใหญ่ในชีวิต เพราะมีบางจังหวะที่ไม่สามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขได้อีกแล้ว เช่นการลงทุนผิดที่จนหมดตัว การไว้ใจคนผิด หรือการตัดสินใจผิดในความสัมพันธ์บางอย่าง สอง. อย่าผูกชีวิตไว้กับหนี้ Buffett บอกเสมอว่าหนี้อาจจะเป็นเครื่องมือที่ดี ถ้าใช้ถูกทาง แต่ถ้าเรายืมเงินมาเพื่อสนองความต้องการชั่วคราว หรือใช้ในสิ่งที่ไม่เพิ่มมูลค่า มันคือการเอาอนาคตมาจำนอง และความกดดันจากหนี้อาจกลายเป็นแรงกดทับที่ทำลายสุขภาพจิต ความฝัน และความสัมพันธ์ได้เลยค่ะ สาม. ความโลภทำให้เราลืมคิด ในช่วงที่ตลาดหุ้นบูม หรือในจังหวะที่ดูเหมือนว่าใครๆ ก็รวยได้ง่าย ๆ เราอาจจะเผลอวิ่งตามโดยไม่รู้ตัว ความโลภมักมาพร้อมกับความมั่นใจเกินไป และมันจะพรากสติของเราไปก่อนเสมอ การลงทุนที่ดีต้องเริ่มจากสติ ไม่ใช่จากความอยากค่ะ สี่. สภาพแวดล้อมคือทั้งพลังผลักและแรงฉุด Charlie Munger พูดเสมอว่าคนรอบตัวคือกระจกสะท้อนตัวเรา ถ้าเราอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยคนที่ใช้เงินโดยไม่มีเป้าหมาย ใช้ชีวิตแบบวันต่อวัน โอกาสที่เราจะถูกดูดเข้าไปอยู่ในวังวนนั้นก็สูงมากค่ะ เพราะพฤติกรรมของคนใกล้ชิดส่งอิทธิพลกับเรามากกว่าที่คิด ห้า. รู้ว่าใครคือผู้เล่นในเกมชีวิตของเรา Buffett บอกว่าการใช้ชีวิตก็เหมือนการลงทุนในตลาดหุ้น ถ้าเราไม่รู้ว่าใครกำลังมีบทบาทอยู่ หรือใครกำลังจ้องจะได้ประโยชน์จากเรา เราอาจกำลังถูกเล่นอยู่โดยไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้นไม่ใช่แค่รู้จักตัวเอง แต่ต้องสังเกตผู้คนรอบข้างด้วยค่ะ หก. คนใกล้ตัวมีผลต่อพฤติกรรมการเงินของเรา ลองสังเกตง่ายๆว่าเวลาเราอยู่กับเพื่อนที่ประหยัด เรามักใช้จ่ายน้อยลง แต่ถ้าอยู่กับคนที่ชอบใช้จ่ายฟุ่มเฟือยโดยไม่มีแผนการเงินที่ชัดเจน เราเองก็มีโอกาสหลุดโฟกัสเหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นการเลือกคนที่ใช้ชีวิตในทิศทางเดียวกันกับเราก็สำคัญมาก เจ็ด. หนี้บางอย่างไม่เลวร้าย แต่ต้องรู้ว่าเรากำลังถืออะไรอยู่ หนี้เพื่อการลงทุน เช่นซื้ออสังหาเพื่อปล่อยเช่า หรือเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ อาจช่วยให้เรามีรายได้ในอนาคต แต่หนี้ที่เกิดจากอารมณ์ชั่ววูบ เช่น รูดบัตรซื้อของฟุ่มเฟือยเพื่อให้ดูดีในสายตาคนอื่น แบบนี้อันตรายมากค่ะ เพราะเราจะไม่มีอะไรมากลับมาตอบแทนในระยะยาว แปด การใช้เงินอนาคตคือการโยนภาระให้ตัวเอง เวลาผ่อนของที่เราไม่ได้จำเป็น ต้องถามตัวเองก่อนว่าเรากำลังเอาความสะดวกวันนี้ไปแลกกับความลำบากในอนาคตหรือเปล่า เพราะสุดท้ายแล้วคนที่ต้องชำระเงินต้น ดอกเบี้ย และความเครียดก็คือตัวเราเองล้วนๆค่ะ เก้า ความพังของชีวิตหลายครั้งเริ่มจากการเลือกไว้ใจคนผิด บางครั้งเราหลงเชื่อว่าเราจะเปลี่ยนใครได้ หรือคิดว่าเขาจะดีขึ้นเอง แต่ความจริงแล้วชีวิตไม่ได้ให้โอกาสเราซ้ำๆเหมือนในหนัง ความไว้ใจจึงต้องมาพร้อมกับสติ และอย่าลืมว่าคนที่เลือกจะไว้ใจก็คือคนที่เราเลือกจะเปิดประตูให้เข้ามาในชีวิตด้วยนะคะ สิบ อย่าใช้ชีวิตแบบไม่คิด เพราะชีวิตจริงไม่มีปุ่มย้อนกลับ การลงทุนผิดพลาดอาจเสียเงิน แต่การใช้ชีวิตแบบไม่คิดไม่วางแผน อาจทำให้เราสูญเสียทั้งเวลา โอกาส และความฝันที่สำคัญไปอย่างไม่มีวันได้คืน เพราะชีวิตจริงไม่มีฟังก์ชัน backtest ไม่มี stop loss และไม่มีใครกด reset ให้เราได้ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่อยู่จนถึงท้ายคลิปนะคะ หวังว่า สิบ ข้อนี้จะเป็นเหมือนเพื่อนที่คอยเตือนใจเราเวลาจะก้าวเดินไปข้างหน้า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงิน ความสัมพันธ์ หรือชีวิตโดยรวม ถ้าเนื้อหาแบบนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ